มาพบกันกับอีกแอปหนึ่งนะครับ แนะนำแอปถัดไป ผม เอ่อจะแนะนำแอปนี้นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องเพลงและวิดีโอนะครับ อยู่ในหมวดหมู่เพลงและวิดีโอก็ เข้าไปที่ ขอโทษทีครับ เข้าไปที่ ตรงนี้ก็ได้ครับ ผมอยากได้ TuneIn นะครับ ผมว่าแอปนี้หลายๆคนชอบ และผมนี่ชอบมากที่สุดเพราะว่า มันสามารถที่จะ ออนไลน์เล่นเพลง เล่นเพลงออนไลน์หรือ สถานีวิทยุแบบออนไลน์ได้เลยนะครับจะเห็นว่าอย่างที่เมนูที่เห็นนี้ก็คือมีทั้ง local radio music talk sport นะครับ ดู by location ได้ หมายถึงก็คือตามที่อยู่ของเรา ซูมเข้าไปนิดนึง เมนูอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ตาม location ของเราแล้วก็ตาม ภาษาหรือว่าเป็น podcast ก็ได้ อ่ะลองดู local local radio นะครับ ก็คือเป็นวิทยุ ที่ อยู่ในบ้านเรานี่เองนะ เป็นแน่นอนเป็นคนไทยภาษาไทย Buddy Radio รู้สึกว่าเดี๋ยวนะผมอ่า มีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ ต้องบอกว่าเกือบเกือบเกือบทุกคลื่นเลยก็ได้ว่าได้มั้งเนี่ย Radio Thailand นะครับ เก้าสิบสอง สนุก Radio Nation อ่ะ ลองดูนะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรอยู่บ้าง เข้าไปก็คือมันจะมี relate ก็คือจะมี ช่องอื่นๆนะครับ หรือวิทยุรายการอื่นๆด้วย Option ก็คือ Choose Stream Choose Stream เลือกได้ว่า เป็นแบบ Streaming ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้า ช่องที่มีเปิด Streaming เขาเขาเปิดรายที่รายการเนี่ยเขาเปิด Streaming ไว้แบบ คุณภาพเสียงดีหน่อยนะครับ ก็ สามารถที่จะเลือกเล่นได้นั่นเอง แต่อันนี้คือมีอยู่ Streaming เดียว ก็ถือว่า ฟังได้นะครับ แต่คุณภาพคุณภาพเสียงอาจจะอาจจะจะไม่ไม่ดีมาก เอ่อ fetching playlist อยู่นะครับ เห็นว่าก็ใช้เวลาโหลดนิดนึง สามารถ pin ไปที่ ด้านหน้าได้เลยนะครับด้านหน้า Home ตรงหน้า Live Tag เราอ่ะ Packet Error แสดงว่า Connect ไม่ได้ไม่เป็นไรครับลอง ตัว อื่น วิทยุช่องอื่นๆดูนะครับเรากด back ไปเรื่อยๆปึ๊บ เอปกติฟัง Virgin Hits แล้วกันครับ ฟังอยู่ประจำ เดี๋ยวเราดูอ่ามี Twitter ด้วยนะครับสำหรับช่องที่มี Twitter ก็จะเห็นว่าอ่า ติดต่อสื่อสารได้นะครับ relay เดี๋ยวลอง shoot stream ดูนะครับว่ามันจะมีไหมความละเอียด ก็มีแค่ สี่สิบแปด เค นะครับ มีอยู่ให้เลือกอันเดียว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับก็สบายๆ Virgin Hits อ่ะ Connect แล้วนะครับ Buffer
เรื่องของวันวานปฏิทิน ยังเตือนให้จำบางวันจะ
ชอบช่องนี้
บางวันจะสดใส
Add Favorite นะครับ Add Favorite ได้ และ
เห็นปลายทางแค่
อ่าพินไว้ข้างหน้าได้เลยนะครับ
แสงสว่างถึงแม้จะเลือนลางก็พร้อมจะเข้าไปหา
คราวนี้เวลาสมมติว่าถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บอยากจะเข้าที่สถานีช่องนี้นะครับก็ กดเข้าไปฟังได้ทันทีเลย ไม่ต้องเสียเวลาเข้าโปรแกรมนะครับเข้าแอปนะครับ กดปุ๊บกด connect อัตโนมัติ ก็จะ streaming นะครับ และ รอนิดนึงก็จะได้ฟังละ ตรงนี้คือสามารถ add เป็น favorite ได้นะครับโดยที่ที่หน้าหลักของเรานะครับ อ่าต้องเข้าไปที่แอปใหม่ไม่เป็นไร เพราะว่าไอ้ตัวนี้อาจจะต้อง เข้าไปที่แอปนะครับ หลังจาก pin แล้ว ตัว นี่เลย Favorite ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ จะมี Virgin Hits อื่นๆนี่คือจะเป็นตัว Favorite ของผมเดิมที่มีอยู่นะครับ ก็ อีกอันนึงคือเราสามารถที่จะ เข้าไปนะครับเข้าไปที่ Setting นะครับเข้าไป เปิด สมัครนะครับ TuneIn Account ได้ อันนี้ผมมี Account อยู่แล้วนะครับ ก็คือสามารถไปสมัครได้ฟรีนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเก็บพวก Favorite เอาไว้ได้นะครับ อย่างนี้ครับก็คือเราเวลาเราไปเข้าไปใช้งาน Windows Phone เครื่องอื่นนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็เท่านั้นเองแล้วก็ Favorite ของเราก็ยังอยู่นะครับก็สามารถเลือกได้ทันที ก็ถือว่าสะดวกนะครับ TuneIn นี่เป็นแอปตัวหนึ่งที่น่าใช้ จริงๆ นอกจากตัวเพลงแล้วนะครับ มันก็ยังมีตัว อื่นๆอีก มันก็จะมีอื่นอีกเช่น พวกรายการข่าวนะครับเนี่ยพวกบทสนทนา เรื่องต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบ ลักษณะไหนนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆอยู่ แต่ว่าพวกนี้ก็อาจจะต้องกรองนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็น ภาษาเนี่ยประเทศต่างๆที่มีอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะบอกอยู่ ว่าเป็นเมืองไหนยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นฝรั่งนะครับ นอกจาก local local radio แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก podcast หรือว่าอื่นที่เป็นฝรั่งหน่อย
Uh, the Father planned it. He predestined us. He elected us.
ก็เอาไว้ฝึกพวกภาษาได้นะครับ ตัวนี้ ก็เลือก by location ก็ได้ หรือเราอยากจะไปอยู่ต่างประเทศนะครับ จะไป ฟังสถานี ที่เมืองอื่นๆก็ได้นะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ ประเทศอื่นเพียบ ก็ podcast ก็มีให้เลือก ต้องบอกว่าครบเครื่องครับ นอกจากจะเป็น วิทยุที่เป็นออฟไลน์ แล้วก็มี ให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีออนไลน์ต่างๆด้วย ครบเครื่องนะครับ เลือกเพลงเลือก เอ่อ นี่ครับ sixty เพลงยุค sixty นะครับ seventy eighty หรือเก้า อ่า ninety ก็ได้ ครบเครื่องครับ สำหรับ TuneIn นะครับ แอปนี้ต้องแนะนำมีให้ติดเครื่องไว้เลยนะครับ แต่ว่าเวลานิดหนึ่งก็เวลาใช้งานเนี่ยอาจจะต้องต้องเอ่อควบคุมค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งเพราะว่ามันมันสตรีมมิ่งนะครับ ก็คือมันออนไลน์ตลอดนั่นเอง อาจจะต้องลองลองดูเรื่องแพ็กเกจนะครับ ถ้า unlimit ก็คงไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าตัว ออนไลน์บางสถานีก็ใช้ใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับ สักสามสิบกว่า K เท่านั้นเองก็ถือว่าโอเคละ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ติดตามชม แล้วก็ ติดตามชมกันใหม่ในแอปหน้าครับผม สวัสดีครับ